ขึ้นต้นว่า ผู้คำหนึ่ง มีคำหนึ่ง แล้วก็อันคำหนึ่ง
เรียกว่า
คำใดคำหนึ่งเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสำนวนวิเศษณะ
ผู้มีอัน
เอามาคำใดคำหนึ่งนะ ที่แปลขึ้นต้นด้วยผู้ก็ดี มีก็ดี อันก็ดีเนี่ย เป็นสำนวนของวิเศษณะ ต้องเรียกพวกนี้ว่าวิเศษณะ
เชื่อมด้วยคำว่าของ
อันนี้เชื่อมด้วยคำว่าของ
ตัวอย่าง
วิเศษณะของอย่างเงี้ย ตัวนี้ตัวอย่าง
โส
โส ในวงเล็บ พราหมโณ พุตตปาตรา
โส
ปาตราโส ราชปุริเสหิ อุทิโต ตัวแดงๆ นี่ครับ
ตมัตถัง
ตมัตถังอโหสิ
อโรเจสิ
แปลว่า อันว่าพราหมณ์นั้น ผู้ เห็นไหม ผู้ออกมาแล้วเนี่ย ผู้ออกจากตัวนี้นะครับ
หลาย
ผู้ราชบุตรทั้งหลายถามแล้ว
ได้
ได้กราบทูลแล้ว ซึ่งเนื้อความนั้น เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้
สัมพันธ์ว่า โส วิเศษณพราหมโณ
เวลาสัมพันธ์ก็เนี่ย เห็นไหม โส วิเศษณะของพราหมโณ พราหมโณ สยกตาใน
อโรเจสิ
อโรเจสิ อโรเจสิ อากาจบท กัตตุวาจก ราชปุริเสหิ อนาภิกตาใน
โต
ปุจฉิโต ปุจฉิโต วิเศษณะของพราหมโณ
ตัง
ตามวิเศษณะของอัตถัง เวลาสัมพันธ์จะแยกออกมาทุกตัวนะครับ อัตถังอภุตกรรมะในอโรเจสิ เนี่ย เสสนะ ทีนี้แปลว่า เป็น
อยู่หน้าธาตุ
อยู่หน้าธาตุ ว่ามีว่าเป็น
พร้อมทั้ง
พร้อมทั้งชาธาตุและภูธาตุ
เรียกว่า
เรียกว่าวิกติกตา
เชื่อมแล้ว
เชื่อมด้วยคำว่าใน
ตัวอย่าง
วิกติกตาใน วิกติกตาใน เชื่อมในนี้ ตัวอย่าง อยัง ปุคคโล ขัตติโย โหติ
แปลว่า
ถ้าเห็นเรียงอย่างนี้เนี่ยครับ นี่ ตัวนี้ถูกบังคับให้แปลเป็นแล้วเนี่ย
เป็น
บอกคนวางไว้ในภูธาตุ อันว่าบุคคลนี้เป็นกษัตริย์ย่อมเป็น เห็นไหม
ขัตติโย ขัตติยะ
อันว่าบุคคลนี้เป็นกษัตริย์ย่อมเป็น ตัวแดงๆ ต้องสัมพันธ์ว่าวิกติกตาในโหติ นี่สัมพันธ์อย่างนี้ อยังวิเศษณะของปุคคโล ปุคคโล สยกตาในโหติ โหติ อาขยาตบท กัตตุวาจก ขัตติโย วิกติกตาใน นี่ตัวเชื่อมมันเนี่ย ในโหติ นะ ขัตติโย วิกติกตาในโหติ แปลว่าให้เป็น ทีนี้ให้เติมคำว่าให้เข้ามา เมื่อกี้เป็นเฉยๆ ตัวนี้ให้เป็น อันนี้จะวางไว้ในหน้าจารธาตุกับ กาลธาตุ สองธาตุ
กัมมะ
จะต้องแปลหนุนว่าให้เป็นทันทีเลย เชื่อมด้วยคำว่าในเหมือนกัน ตัวอย่าง โส ตวัง ตัง กัมมัง สาธุกัง ตัวนี้แดงนะ กโรหิ แปลว่าอันว่าท่านนั้น
จะกระทำ
โสตวังอันว่าท่านนั้น
จะกระทำ
กโรหิ
จะกระทำ
จงกระทำ
จงกระทำ
ตังกัมมังซึ่งกรรมนั้น
เป็น
สาธุกัง
ให้เป็นกรรมดี
ให้เป็นกรรมดีเห็นไหมให้เป็น เมื่อแปลว่าให้เป็นแล้วที่จะทำมันว่าไงดู โสวิเศนะของตะวัง
ระวัง
ตะวังเสยกตาในกโรหิกโรหิอาขยะบทกัตตุวาจก
โลหิยะกตุวาจก
ตั้งวิเศนะของ
กับ
กัมมัง กัมมังอาวุธกรรมะในกโรหิ
อืม
สาธุกังนี่ครับสังเกตดิสาธุกังวิกติกรรมะ
กรรมะนะ
เป็นวิกติกรรมะในกโรหิ
ครับ เพราะเป็นกรรมนะ
ถ้าให้เป็นนี่ต้องเติมคำว่าวิกติกรรมะ
ครับ
ในกโรหิ ทีนี้แปลว่าว่าเป็น
เรียกว่า
ว่าเป็นนะว่าสองว่าแล้วก็เป็น เรียกว่าสัมภาวนะ
เชื่อม
เชื่อมด้วยคำว่าใน
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ตัวอย่างคือปาปัวปาโปปิปัสสติ
ปาโปปิปัสสติภัทรังตัวนี้
แปลว่าน้ำ
แปลว่าแม้ว่าบุคคลผู้ลามก
ย่อมเห็น
ย่อมเห็นซึ่งกรรมลามกปัสสติย่อมเห็นนะ ปาปกรรมังซึ่งกรรมลามกภัทรังว่าเป็นกรรมอันเจริญเห็นไหมภัทรังว่าเป็นกรรมอันเจริญ
ว่าเป็นการเจริญ
ว่าเป็นกรรม อันเจริญ อันนี้ในคาถาภาคห้าครับ สัมพันธ์ว่าปิสาวเปกตาวกับปาโป ปาโปเสยกตาในปัสสติปัสสติอาขยาตบทกัตตุวาจก ปาปังอวุตกรรมะในปัสสติ ภัทรังเห็นไหมนี่ตัวนี้ สัมภาวนะ
สัมภาวนะ
สัมภาวนะ มันแปลว่าว่าเป็นนะ ว่าเป็นกรรมเจริญสัมภาวนะในปัสสติ ข้อที่จะต้องจำตรงนี้ก็คือปาโปนี้เป็นศัพท์พิเศษเราไม่ต้องโยกว่า บุคโล เอาเป็นประธานได้เลย ปาโปตัวนี้ ไม่ต้องว่าปาโปเสนาของบุคโล เราสามารถเอาปาโปเสียกตาไปเลย เป็นศัพท์พิเศษ ในปัสสติเลยไม่ต้องโยกบุคโลมาประโยคนี้ ทีนี้ดู ปัตมัยพัดใช้ในความหมายหกอย่างเรียกชื่อตามวาจกนั้นๆนี่เกิน 4-5 วาจกครับ หนึ่งเป็นประธานในประโยคกัตตุวาจก เรียกว่า
สุญญตา
เสียกตา
สยกตา
หมายถึงทำเองครับไม่ใช้ทำใครทำตัวเองทำเอง เชื่อมด้วยคำว่าในทั้งห้าวาจก
ตัวอย่าง
อาภาระ
ตัวอย่างเถโรธัมมังเทเสติ
แปลว่า
เนี่ยอันว่าพระเถระแสดงเองทำเอง
อาพระเถระย่อมแสดง
อ่านว่าพระเถระย่อมแสดง
ซึ่ง
ซึ่งธรรม
สำคัญว่า
สัมพันธ์ว่าเถโรเสยกตาใน
เทโร
ในเทเสติเทเสติอัพยากตุตุวาจวาจก
เทเสติ เทเสติอาขยะบกัตตุวาจก ธัมมังอาวุธกรรมะในเทเสติ
ธัมมังวุตกัมมะในเทเสติ
นี่คือประโยคกัตตุ
ซึ่ง
วุตกรรมะ
อย่าเพิ่งไปสงสัยอะไรซึ่งมันรู้แค่ว่า
ลืม
เชื่อม
ถ้าเป็นประโยคกัตตุวาจกประธานเรียกว่าเสยกตา
ยกตา
ตัวนี้
วุตธรรม
ทำเองไม่ได้ใช้ทำตัวเองทำเอง ทีนี้ เป็นประธานในประโยคกรรมวาจกและเหตุกรรมวาจก
วาโจแล้วว่า วุตตกัมมะ
กรรมะและเหตุกรรมนะ ตัวประธานเรียกว่า
พุทธ
ประโยชน์
เรียกเหมือนกันว่าวุตกรรมะ
กรรมะ
ครับ
ตัวประธานนั้นเรียกเหมือนกัน
ครับ
มันไปต่างตรงกิริยา
การฟัง
ต่างกิริยาเท่านั้น
เฉย
ประโยคกรรมวาจกตัวอย่างคือ ธรรมสวนังวงเล็บปุคเลนะ
อันว่าการฟังซึ่งธรรมอันบุคคลป่าวร้องแล้ว
แต่ในบาลีเขาจะไม่โยกให้เราถ้าเขาโยกไว้ก็ดีเนี่ยตัวนวิกตาเนี่ย แต่เวลาแปลและสวรรค์นักเรียนต้องโยกมาทุกครั้ง
ธรรมสวนังพุทธกรรมะในโคสิตัง
ธรรมสวนังโคสิตังมีแค่นี้นี่
บุคเลนะอนัพิตาในโคสิตัง
เวลาแปลอันว่า การฟังซึ่งธรรมอันบุคคลเป่าร้องแล้วเห็นไหม ประโยคกรรมมีองค์สาม อันนั้นอภิยตากรรมกิริยา
ครับ
เนี่ย หลักมันมีอย่างนี้ อนัพิตากรรมกิริยากรรมะคือประธานอนัพิตาคืออนัพิตาเนี่ย วางมันวางอยู่ข้างหน้าหน้าประธาน เขาจะไม่เรียงแต่เวลาแปลและสมนักเรียนต้องยกขึ้นมาทุกครั้ง สำคัญว่า ธรรมสมนังวุตกรรมะเห็นไหมนี่ตรงนี้
นั่ง กรรมะในโคสิตังโคสิตัง
วุตกรรมะในโคสิตังโคสิตังนี้ตาปัจจัยจิตตบทกรรมวาจก
บุค เลนะ บุคเลนะ
บุคเลนะ
อะไร
อนัพิตาในโคสิตังโคสิตังปิโตกัมมาวาโจ
อนัวิกตาในโคสิตัง
ไหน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 
จะมีอะไรนะ
ไหน จบไปแล้ว
ไหนมึงเดินประโยชน์เห็นตกกับมาประโยชน์เห็นไหมเนี่ยอย่าเพิ่งไปนั่นสิ ทดสอบไปปีละขั้นตอนขั้นตอน เอาไปไหน เอา เป็นเข้าห้องนักเรียนเหรอ
นี่เห็นไหม อันว่าการฟังซึ่งธรรมอันบุคคล
อันคนเป่าร้องแล้ว
อันเรียกว่าอนัวิกตา นี่เรียก แปลว่าอันนี้บุคคลนะอนัวิกตาในโพธิตัง ประโยคกรรมะมีองค์สามอนัวิกตากรรมะกิริยาสามอย่าง
อนามิกตากัมมะกิริยา
แต่ในบาลีนี่เรียงไว้สองอย่างเรียงไว้แค่ประธานกับกิริยา
เราโยกมา
ต้องโยกมาให้ครบองค์สามอ่ะ
เนี่ยทฤษฎี
ทีนี้ประโยคเหตุกรรมวาจก ตัวอย่างคือมรณสติ ตุมเหหิ ภาเวตโพ มันต่างกันตรงไหนประโยคกรรมเหตุกรรมเนี่ยกับประโยคกรรมะเนี่ย ดูคำแปลนะ อันว่ามรณสติอันเธอทั้งหลายพึงให้เจริญเห็นไหม
เนี่ยตรงนี้ให้เจริญ
มีคำว่าให้ครับ
ครับ
พึงให้
พึงให้เลย
เนี่ยดูตรงนี้ ลักษณะนี้เป็นประโยคเหตุกรรม
ครับ
เวลาสำคัญว่าประธานเรียกเหมือนกับกรรมะนี่เห็นไหมมรณสติพุทธกรรมะตรงนี้
พุทธกรรม
มรณสติพุทธกรรมะในภาเวตโพ
มีบท
ภาเวตโพจิตตบทเหตุเนี่ย
ตุกัมมาวาโจ
เหตุกรรมะ
เหตุเติมเหตุเข้าไป
นะ
เหตุกรรมวาจก นั่นก็เหมือนกัน
ดูเดูเฮหินะ
ตุมเหหิอนาวิกตาใน
ตาในเวไม่เข้า
เวทิตโพเห็นไหม
เราต้องดูตัวกิริยามัน
ภาเวทโพนะ
กิริยามันเป็น เนี่ย
เวทิตโพ
อันนี้มีองค์สาม
เวทิตโพ
เหมือนกัน
ตพะ
ประโยคเหตุกัตตุวาจกเหตุกัตนะ ประธานเรียกว่าเหตุกตา จะมีคำว่าให้เหมือนกันเมื่อกี้แหละตัวอย่างคือภิกขุธรรมสภายังกระถังสมุทฐาเปสุง เนี่ยประโยคแบบเลยตัวนี้
อาเป
แปลว่าอันว่าภิกษุหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวเห็นไหมนี่
ฮะ
สมุทฐาเปสุงให้ตั้งขึ้น ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วในธรรมสภา
ครับ
ในธรรมบทยังมีนี่
มีทุกเรื่องแหละ เวลาสัมผัสว่าภิกขุเหตุกตา
ใน
เนี่ย
สมุทฐาเป
ในสมุทฐาเปสุงสมุทฐาเปสุงอาคยตบทเหตุกัตตุวาจก ธรรมสภายังอาทระในสมุทฐาเปสุงกถัง
กระถัง
กาลิตกรรมะ แปลว่ายังกาลิตกรรมะในสมุทฐาเปสุง
อันนี้มันอยู่ในทุติยา
ยังให้
ทีนี้ประโยคภาวะวาจกอันนี้ง่าย ตัวประธานเรียกว่าอนัตตา
อนะพิหิก
อนัตตาแปลว่าอันน่ะ
แปลว่าอัน
ตัวอย่างคืออันเยนะปิ
ภิก
ภิกขุนาวงเล็บ อัตตทัสสะสติเสนะภวิตพัง
แปลว่า
แปลว่าอันภิกษุแม้อื่น
เป็นเช่นกับ
นี่ภิกขุนาเนี่ยอันภิกษุอันเยนะปิแม้อื่น อัตตะ ทัตถะสติเสนะ
ภิกษุชื่อว่า
เป็นเช่นกับด้วย ภิกษุชื่อว่าอัตทัตภวิตพังพึงเป็นภวิตพังพึงเป็นเราก็สัมพันธ์ว่าอภิสัพ
อเป
อเปกเตากับอันเยนะอันเยนะวิเทนะของภิกขุนาภิกขุนาอนะเห็นไหมอนะวิตาในภวิตพัง
พิตปัง
ภวิตพังกิตบทภาวะวาจก อัตตาทัตถะสติเสนะ
วิจิกตา
วิกติกตา
ใน
อันนี้ก็แปลว่าเป็น วิกติกตาในภวิตพัง อย่างนี้ ประโยคนี้ง่ายประโยคนี้ก็ถะ เรียกว่าลิงกถะก็จบ คือประโยคที่ไม่มีเกียร์คุมภาค แปลขึ้นไปลอยๆเฉยๆนะ ตัวอย่างคือเถโรอันว่าพระเถระเนี่ยแค่นี้ เถโรอันว่าพระเถระสามัญว่าเถโรลิงกถะ
ปล่อยเลยนี่ปล่อยเลยไม่ต้องต่อเลยปล่อย
ไม่ต้องต่อเนี่ยมันจบแค่นี้
ปล่อยเลยครับ
ประโยคลิงกถะแค่นี้ ทีนี้เป็นประธานในประโยค ตวาปัจจัยคุมภาคเรียกว่าปกติกตา
ประธานในครับ
กิยาตวาปัจจัยคุมภาค เรียกว่าปกติกตา ดูแลตัวอย่าง ชาติชรายะสันติกังเปเสตวาตัวนี้ นี่ตัวนี้คุมภาคเปเสตวาคุมภาค แปลว่าอันว่าชาติเปเสตวาส่งไปแล้ว สันติกังสู่สำนักชรายะของชราเห็นไหม เวลาสามัญว่าชาติเป็นประธานนะว่าชาติปกติกตาในเปเสตวาเปเสตวากิยาประธานใน ชรายะ สามีธรรมะในสันติกังสันติกังสัมปาทินะในเปเสตวา อย่างนี้ นะตอนนี้แหละ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
หลักอาจารย์ให้หลักมาแล้ววันนี้
เอาเลิกก่อน
ดู
เดี๋ยวผม
ชัดไหมชัด
ชัดเดี๋ยวผมก็จะไปขยายแล้วก็เดี๋ยวจะลงใน YouTube ให้ เพราะมัน12 นาที12 นาที
ฝากให้นักเรียนให้ได้หลักครับ มันจะง่ายถ้านักเรียนได้หลัก
12 นาที 27 นาทีเดี๋ยวจะ
ได้มันเรียกมาช้า ซึ่งสูยัง